สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลิลาเบนเนตรหัสนักศึกษา 5404482 Sec 15 ค่ะ ฉันอยากมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน
ถ้าฉันมีเงิน
ถ้าฉันมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ฉันจะนำไปช้อปปิ้งแล้วไปเที่ยวรอบโลก และที่สำคัญ ฉันจะพาคนที่ฉันรัก คนในครอบครัวไปด้วยกัน ฉันอยากมีตังค์เยอะๆ แล้วฉันมีตังค์เยอะ ฉันจะเอาไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยว ไปกินให้รอบโลกเลย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไอราดาทองคำ 5404483 Sec 15 นะคะ ฉันอยากสูง ถ้าฉันสูง ฉันจะไปประกวด Miss Thailand Universe ฉันอยากสวยเด่นสง่าเหมือนคนอื่นเขา แล้วก็อยากมีมงกุฎอันละล้านใส่ค่ะ
เพราะเธอคือหัวใจ จะเป็นยังไงก็มีเพียงเธอ สิ่งลวงๆที่พบเจอไม่มีวัน